สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องนุชนภาพาแซ่บ วันนี้ก่อนนอนข้าวเย็น เสนอเมนู แกงเห็ด ทั้งเห็ดดินพี่น้อง ทั้งเห็ดน้ำมะ มีคู่เห็ด แกงเซิน ผักกัน ผักไส้ ผักขมๆ ยามเห็ด เห็ดออกเบิดปีมันนี่ ดำนาอยู่พอไปเก็บเห็ด เออ ฮ้อน
อือหือ
ตำข้าว
เดี๋ยวนะตรงนี้เป็นห่อไม่ใช่เหรอ ใครเอาลง
นัวเป็นนัว มาแกง
อืม
ลองจุ่มๆ
ดูมันคือแต่งตัว Free Fire โอเค
แกงใส่ผักมาใส่
มี Free Fire รุ่นก่อน
โทรศัพท์ก็ตัวตั้งแต่เก่าเลย
เดี๋ยวคิดถึงเสื้อเก่าเนี่ยเสื้อเก่าเลย
มีสองสไตล์
วันนี้ก็ดำนาอีกพี่น้อง
ใช่ก็
ฝนตกมัน หลังฝนตกพอไปหาเห็ด เห็ดก็ออก ต้องเห็ดดิน เห็ดโปะ มีคู่เห็ด ได้กินเบิดปี เห็ดปีนี้นะ
ชอบไหม
บางเขาฝนดี
เปิดได้เปิดได้
ฝนสิดีขนาด
บาลูอ้วน
เห็ดมันออกหลาย
บาลูอ้วนใช่ไหม
ขาดผักกับเนาะพี่น้อง ขึ้นมาจะหน้าค้ำจนมืด ฝนตามมาแบบ เดี๋ยวให้มันแล้วให้น้ำ ฝนตกพากัน ดำเต็ก ดำนา
เอาไปเลยพวก
บาดฟ้าดังมาเดี๋ยวพาเดี๋ยวเล่นประสัน ยานอยู่ได้ฟ้าดัง ฟ้าแป้ฟ้าดังพี่น้องเอ้ยเป็นสายแมบแมบ ลากมาสิไปผ่าอยู่ไส ยานเนาะบ่สู้ กับบังลมมันก็ย่านอยู่ด้วยเนาะ <laughs> มันกันแดดด้วยเนาะ มันกันแดด กันลมฮะ กันฝนได้อยู่ กันแดดกันฝน กันลมได้อยู่ อันกันฟ้าแป้ฟ้าดังคือกันบ่ได้พี่น้องเอ้ย แล้งก่อนหมู่ ก็ดอกคักๆ ก็ ดอกจุ่มๆ พักก่อน พักหน่อยเหอะ มันมืด พอลูก เผ็ดเด้อ ทั้งดอกจุ่มดอกบาน หาส่วนมากมันจะดอกจุ่ม ดอกจุ่มๆ พี่น้อง เก็บมาแล้วก็มาเอามากินโดดนี่แซ่บ ล้างจะดี บ่น้ำเป็นวันพฤหัสอะ